พี่น้องครับวันนี้ ช่วงบ่ายโมงครับ กานต์ชัยสู้สุดใจเลยครับ แดดแค่ไหนเราก็สู้นะครับ เราจะให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ แต่มีร่มอยู่นะครับมีร่มอยู่นะ โอมจงรักก็จงรักจงหลง ป้าดแดด ฮะ ป้าดผู้สาวไหม
ฮ้อนหลายฮ้อนหลายบ่ไหวแล้ว
เขาห่มลูกนุ่มศิลาลาย นุ่มศิลาลายด้วย <laughs> เริ่มตั้งเวทีแล้วนะครับนี่ พี่น้อง บ่ให้อาบน้ำบ่นี่ โอ้แดด โอ้แดดแดด แดดไล่กับบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไปไหนอ่ะ ไปใส่นี่
ไปรถบัสครับหาโทรศัพท์ผมลืมโทรศัพท์
นี่ <laughs> ป้าแดดคักเนาะ ไปซื้อใส่ ฮะ เลือดไหลบ่ แฮ่ สลงมันคือผู้ชายหายเนาะ
โอ้ยปอ
อีหลี
สมัครคือผู้ชายหยั
อีหลี
ง
สลงยังคือผู้ชายแท้
มันกับผู้ชายเนาะแม่
อุ้ย มันคือว่าเป็นผู้หญิงสั่น
พี่ยิ่งก็สิมองนี่ตัว มองผมยาว
โอ้ ผู้ใดก็เป็นได้แต่คันสิว่าผู้หญิงผมยาว
คือแม่ยิ่ง เออ มองคือแม่ยิ่งก็สิมองผมยาวนี่ตัว
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอ้ย
นี่
นั่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปซะละยายไล
เออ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 
ฮ้อนหลายก็ได้อือ
ฮ้อนฮ้อน
เห็นพญายุทธบ่
โอ้ยห่างกันแน่เถอะ
<laughs>
ห่างกันแน่เราก็
ว่าโธ่คือได้ใส่เสียงงามแท้วะ
เราก็สิเบื่อเจ้าอยู่ได้ข่อยว่าเจ้าสิไปนำเราหลายให้เราปล่อยเป็นอิสระแน่
กะสิเบียอยู่ตัวนี้ไปไสเด้อบ่
นี่เราก็อยากใส่ชีวิตแบบธรรมชาติแน่เลย
เอ้ยไปทางใดบ่ ยายไลกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
พูด พูด นั่ง เมื่ออะไรตายอยากอยู่
เออไปนั่งมันอยากได้รถโจกที่ยายไลไปถามเบิ่งกันน่ะ
อ้าว
มันอยากได้รถโจกไปนั่งเบิ่งรถโจกก็เด็กน้อยนั่นบ่
ลา บักลาอยากได้รถติ บักลาอยากได้รถจกติลูก เอาจักขั้นบ่ลูกเอ้ย ขั้นละจักร้อยละละ
เพิ่นว่ายังว่าว่า เราจกปลาที่จะได้เราตุ่มน้ำขึ้นมาแล้วมาที่มีปลาว่า แต่ว่าถามมันพอเจ้าภาพว่า ปลามีแต่ตัวละสิบเจ็ดสิบแปดโลกันใจกิน
อุ้ย มันอยู่ข้างในนี่บ่
นี่แหละอยู่หนองเนี่ยหนองเก่าหนองนั่นนะ
โอ
เพิ่น้ขุดลอกไหม นี่นี่อันเพิ่นนี่ลงมาเนี่ยที่เพิ่นติจกกันนาดินออก
โอ้ที่แท้
เออ
สิหลอกข้องไหม
สิหลอกของไหมแต่ว่า
เอาแต่แต่นี่มันก็เลิกแล้วแหม
เลิกแล้วแต่เขามันก็ได้โครงการมาดี
อืมก็ได้งบเลยยังมาเนาะ
เนี่ย
โอ้บ่ลมเนาะ ปลามีอยู่แม่นบ่นี่
มีตัวละสิบเจ็ดสิบแปดโลมา
เขาบ่ให้เฮาหาติ
หาเดี๋ยวเวทีแล้วแล้วนี่ก็สิลงนี่เรา
เขาสิลงบ่
แม่นเขาว่าเขาสิลง เพราะว่า
แต่ว่าเขาอนุญาตอยู่แม่นบ่
เพิ่นนั่นนั่นไปแล้วเพิ่นนั่นเพิ่นลงไปแล้วแม่น้
เพิ่น หาไปแล้วน่ะโอ
มันดังละร้อยพะนะ ให้บ้านเขาเจ้าวันไหนคนลงน่ะแต่ว่าบ้านนี้บ่หากินเป็นดอกพะนะ
อืม
ถามเพิ่นน่ะ บ่หากินดอกอันนั้นให้ลงมาแต่น้อยลงรถว่าซั่นแล้วว่าเฒ่าเฒ่าพ่อผู้เรียนนั่นมา
เออเออเออ
หาเล่นน้ำฮอดู ไปนั่งเบิ่งว่าเราจกกันนั่นขึ้นแล้วได้ปลาบ่ซั่นเด้ เห็นบอกคนไปยืนตากนั่นมึงอยู่
มึงน่ะ
นี่สิมันลืบว่าหน้าดินลมออกเนาะลืบลืบออกมาแล้วมาถอนไว้มันแห้ง
แล้วก็จักขึ้นเนาะ โอ้กว่าสิได้ซาแต่ละหน่วยเนาะบ่ธรรมดาเด้เนาะ
โอ้ ยมันภาษาใหญ่เนาะรถแมคโครก็
อันนั้นอิหยังทางข้างมันหม้องจกมันน่ะ
ไหน อันดูกี่แขวมันนั่นน่ะ
เออ
แนวเรียบขอบเนี่ย
อ๋อ
มันจะเป็นแนวเรียบขอบมันแตงขอบ สลบน้องสารไหม มันบ่นั่น
อืมๆๆ
เออมันจะกวดดินจุดๆๆๆมันสิแตงขอบไปเนี่ยมันเป็นสลบ
โอ้ร้อนหลายประโยชน์ครับว่า
ข่อยไปแล้วยังว่าข่อยเหยียบตายแล้วก็มานั่งรถคลิปอยู่เนี่ย
เออนี่ก็ตัวร้อนว่าซั่น
ฮ้อนหลายเนี่ย
สู้ไป
สู้ไปกับพี่น้องเบิ่งให้ในเปียงพี่น้อง
สองทุ่มข้อยก็นอนแล้วเด้อข้อย เมื่อคืนนี่ สองทุ่มกว่าเฮ้ เฮ้
ไม่ยังเฮ้ย
มวย
โอ้
สี่ทุ่ม
โอ้ยเพิ่นโพดลงอ่ะนะ
เออ
กับถ้วยก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ
ลุง ลุงมากินก๋วยเตี๋ยวอีกสี่ทุ่ม
มึงจะหล่อแหลกับกูบ่ที
มึงอย่ามารอแล้วกูอิ่ม
มึงแกกูตกใจ
อิ่มลงไป
ถ้ากูตกใจเนี่ยกูกินอย่างเดียว
กูกินอย่างเดียวก๋วยเตี๋ยวเป็ดซ้ำแซ่บๆอิ่มแล้วเว้ย
<laughs> เอาผู้ใดไทยเฮาไทยเพิ่น
ใส่ ใส่ห้าวตัวไอ้แบมตอนนั้น
ผู้ใดลูกสาวข่อย
อืม
มันสิไปใจละบัดนี้
ไปสาย ไปใส่เอ้ย ไปซักหยังบ่มีน้ำ
เออคือบ่ซักน้องพุ่นว่าติ
ไปซักน้องพุ่นน้องอยู่บ่มีน้ำ ใส่หม่องใดครับเพิ่นน่ะ
นี่ที่เฮาอาบนี่ได้พี่ไก่นี่
นี่ครับอาบได้บ่นี่บัดนี้
แม่น
เป็นหยัง เอา
<laughs>
เอาเอาเขาอาบหม่องใดซั่นพออยู่นี่
เปิดเปิดก๊อกข้างๆอันนี้
ใส่มันมีกอกติ
นี่เรียกกระถังน้ำบาดาลมาเนี่ย
มันบ่มีกอกเข้าไปเบิ่งแล้วมันตาย
หืม
ผู้ใดว่ามีกอกน้ำด้วยนี่
เอาท่านได้เปิดใส่
เออไปเบิ่งดูเอา พบกันคลิปหน้าสิพี่น้อง สวัสดีครับ